ดีค่ะทุกท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตบรรยากาศของแปลงหมายเลขที่ 14 นะคะ เนื้อที่ 497 ตารางวาค่ะ อยู่ติดถนนเมนหลักอยู่ใกล้คลับเฮาส์นะคะโฉนดพร้อมโอนค่ะ ตารางวาละ 18,000 บาทค่ะ มาชมพื้นที่กันเลย นี่นะคะ แปลงนี้นะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามแปลงหมายเลขที่ 32 เลยนะคะ อันนี้มีการไถแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีรถแทรกเตอร์มาเกตให้เรียบเหมือนแปลงอื่นๆที่เราอัปเดตกันเช่นกันนะคะ แปลงนี้ 497 ตารางวา แปลงหมายเลขที่ 14 ตารางวาละ 18,000 บาทนะคะ อยู่ติดถนนเมนหลักท้ายแปลงนะคะ อยู่ติดเลควิวสนามกอล์ฟนะคะ ถือว่าเป็นแปลงที่สวยงามมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ เป็นบรรยากาศล่าสุดนะคะ ที่เราพาทุกท่านเข้ามาอัปเดตนะคะ ที่ดินอยู่ติดสนามกอล์ฟนอร์ธเทิร์นรังสิตกอล์ฟคลับอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ 0992216289 ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตุ๊กด้วยนะคะ เดี๋ยวตุ๊กพาไปอัปเดตแปลงต่อๆไปกันต่อเลยค่ะ สวัสดีค่ะ